สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly C3 ในตอนนี้จะให้คุณผู้ชมมาทันโลกไอทีอีกหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้เด็ดขาด เรารู้จักสกุลเงินบาท เงินเยน เงินดอลลาร์ วันนี้ซีจะพามารู้จักกับอีกหนึ่งสกุลเงินที่มีชื่อว่า Bitcoin สกุลนี้เอาไว้ใช้บนโลกไซเบอร์เท่านั้นค่ะ Bitcoin เป็นสกุลเงินบนโลกออนไลน์จับต้องไม่ได้ เพราะมันอยู่ในรูปแบบของรหัสค่ะ มีเอาไว้ใช้ซื้อขายเฉพาะบนเน็ต ไม่ผ่านธนาคาร จะมีมูลค่าอะไรสำคัญตรงไหนใครกำหนดซี่ขอตอบคำถามข้อแรก สกุลเงินใหม่ออนไลน์นี้1 bitcoin มีมูลค่าถึง 1,000 ดอลลาร์หรือ1 bitcoin มีค่ามากถึง 32,000 บาทค่ะ ไม่รู้จักจะเสียใจและเสียดายแน่ๆ ตัวอย่างคนเสียดายภายหลัง เพราะไม่เห็นค่า เช่น นักร้องดังลิลลี่อเลน เมื่อ 5 ปีก่อนเคยถูกว่าจ้างให้แสดงสดผ่านอินเทอร์เน็ต ด้วยเงิน 100,000 bitcoin สุดท้ายเธอปฏิเสธไป ส่งผลให้สูญรายได้ไปถึง 3,200 ล้านบาท อีกเคสหนึ่งเป็นหนุ่มอังกฤษที่สะสม bitcoin ได้ถึง 7,500 bitcoin แต่เผลอทิ้งฮาร์ดดิสก์ตอนย้ายบ้าน ส่งผลให้สูญเงินมากกว่า 240 ล้านบาท ตอนนี้เขาพยายามขุดที่ฝังขยะเพื่อตามฮาร์ดดิสก์นั้นกลับมา ปัจจุบัน bitcoin เริ่มเป็นที่พูดถึงในระดับสากลมากขึ้นเรื่อยๆ สกุลเงิน bitcoin เริ่มเป็นที่ยอมรับหลายๆแห่งแล้วค่ะ ทั้งธนาคาร ร้านค้าออนไลน์ชั้นนำในอเมริกา โรงแรมกว่า 300,000 แห่งทั่วโลกเลยนะคะ University of Nicosia ในไซปรัส อนุญาตให้ใช้ bitcoin จ่ายค่าเทอม แม้แต่รถสปอร์ตหรูเทลซ่ารุ่น S มูลค่า 3.3 ล้านบาท ก็มีคนจ่ายด้วย bitcoin มาแล้ว ล่าสุดมีคนประกาศขายคฤหาสน์ที่ลาสเวกัสด้วยการรับ bitcoin 7.5 ล้านดอลลาร์ ถือเป็นการซื้อขายสกุลเงิน bitcoin ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ ส่วนไทยเองก็เป็นประเทศแรกที่ประกาศห้ามทำธุรกรรมด้วย bitcoin ติดตามข่าวไอทีกับ Weekly C3 เป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ